สวัสดีครับ ผมภัทรนันท์ ลิบุญนพรนะครับ @nrad6949 ในโลก Twitter นะครับแล้วก็เขียนอยู่ที่บล็อกนันนะครับ ผมได้รับคำท้าจาก @iamgotta นะครับผมจากโลกของ Twitter ให้ เข้าร่วมโครงการในโครงการที่เรียกว่า IceBucketChallengeTH นะครับผมหรือโครงการเทน้ำแข็งนะครับเพื่อบริจาคเพื่อการกุศล ของประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ยินดีที่จะเป็นส่วนร่วมอันหนึ่งสำหรับสังคมในการที่จะพัฒนารวมถึงการยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้กับการบริจาคต่างๆนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ครั้งนี้จะเลือกขอบริจาคเงินส่วนหนึ่งนะครับผมให้กับมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับผมโดยครั้งนี้ก็จะบริจาคเงินนะครับเป็นจำนวนเงินที่ผมเห็นว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็จะทำแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามากกว่านั้นนะครับหลังจากรับคำท้าแสดงเจตจำนงในการบริจาคแล้วนะครับ ก็ต้องขออนุญาตส่งคำเทียบเชิญหรือท้าเชิญ 4 คนสำคัญนะครับดังต่อไปนี้นะครับ คนแรกคุณประสารมาลีนนท์จากช่อง 3 นะครับ Big Boss ใหญ่ของช่อง 3 ท่านที่ 2 ก็ Big Boss ใหญ่ของ Voice TV ครับผมคุณทรงศักดิ์เปรมสุขนะครับ ท่านที่ 3 เป็น CEO นะครับฝากผ่านดร.เคแบร์ด้วยนะครับ เป็น CEO ของกลุ่มเครือโรงพยาบาลสมิติเวชทั้งหมดนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับก็จะเป็นใครไปที่ไหนไม่ได้นอกจาก CEO หัวเรือใหญ่ของค่ายสามารถคอร์ปอเรชั่นนะครับคุณวัฒนชัยวิไลลักษณ์ครับสี่ท่านนี้มีเวลา 24 ชั่วโมงจากนี้ เทน้ำแข็งและร่วมกันทำการกุศลนะครับแต่ครั้งนี้ในเมื่อที่ผมจะทำการกุศลทั้งที จะให้เทน้ำแข็งแบบยกขึ้นมาเท ก็คงจะใช้ที่นะครับ ขออนุญาตที่จะเรียกใช้ระบบอังกฤษโบราณนะครับระบบบัตเลอร์พร้อมนะครับ พร้อมแล้วครับ เย็นดีนะครับ โอ้ เย็นมากนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ผมท้ามีเวลา 24 ชั่วโมงนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ